ที่บริเวณหน้าค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดน่านพลตรีคณิศรอาสมาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 ตั้งจุดประกอบอาหารปรุงสุกวันนี้เป็นเมนูข้าวสวยราดผัดกะเพราไก่และไข่เจียวเห็ดเข็มทองนะคะโดยวางจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูกเพียงกล่องละ10 บาทเท่านั้นค่ะพร้อมทั้งยังนำหมวดดุริยางค์มาบรรเลงเพลงขับกล่อมสร้างความสุขคลายเครียดให้กับประชาชนอีกด้วยซึ่งกิจกรรมก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีประชาชนที่ออกมาซื้ออาหารเป็นจำนวนมากรวมถึงผักสดที่นำมาวางจำหน่ายด้วยเพราะถือว่าสะดวกสะดวกใจสะดวกซื้อใกล้บ้านราคาถูกช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนในสภาวะที่ค่าครองชีพสูงขึ้น ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆที่มณฑลทหารบกที่ 38 ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอันเป็นการส่งมอบความห่วงใยสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายกองทัพบกที่ให้ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส